อาสาหาเรื่องน่ารู้วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนโยบายสานต่อเร่งรัดพัฒนา 5+5 กับ SMART อสมนะครับซึ่งเป็นหลักในการทำงานที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินได้มอบให้กับหน่วยงานอสมนำไปร่วมมือในการดำเนินงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ สานต่อเร่งรัดพัฒนา 5+5 กับ SMART อสม คือนโยบายสำคัญที่ต้องเร่งรัดดำเนินการให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม 5 ด้าน ได้แก่ 1. การยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ 2. การแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างบูรณาการ 3. การพัฒนาการแพทย์ปฐมภูมิ 4. การยกระดับเศรษฐกิจสุขภาพ และ 5. เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ พลิกโฉมโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการนำไปยึดถือในการปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงอย่างยั่งยืน
นโยบาย 5+5 เร่งรัดพัฒนาสานต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเพิ่มการเข้าถึงบริการการยกระดับ 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว การดูแลปฐมภูมิ การดูแลเรื่องยาเสพติดเป็นต้นนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องการให้อสมเนี่ยเป็น เรียกว่า smart อสมหรือว่าอสมอัจฉริยะ ในความหมายก็คือว่าอสมเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ในการทำงานไปสำรวจข้อมูลรายงานข้อมูล รวมทั้งใช้แอปพลิเคชันในการคัดกรองต่างๆ หรือปักหมุด ในกรณีที่กลุ่มเปราะบางที่ต่างๆ ได้ เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์พัฒนาต่อไปนะครับ
นโยบาย 5+5 เนี่ยนะครับเร่งรัดพัฒนาสานต่อ แบ่งเร่งรัดและพัฒนาเป็น 5 นโยบายแรกนะครับกับอีก 5 นโยบายหลังที่เป็นเรื่องของการสานต่อนะครับ 5 นโยบายแรกเป็นเรื่องของการที่จะต้องพัฒนาในสิ่งที่เราจะต้องทำนโยบายปฐมภูมิก็คือเรื่องเกี่ยวกับการดูแลคนไข้ที่อยู่ในระดับของชุมชนนะคะหรือการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรงและเน้นเรื่องการส่งเสริมสุขภาพให้คนดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะฮะถ้าเราทำสิ่งต่างเหล่านี้ได้ดีขึ้นจะลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นสำหรับประชาชนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับการพัฒนาเศรษฐกิจสุขภาพเราเชื่อว่าหลังจากโควิดนะฮะเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะต้องเขาเรียกต้องเผชิญและต้องสู้กับปัญหาต่างๆมากมายดังนั้นเศรษฐกิจสุขภาพคือกระบวนการในการสร้างหรือหนุนเสริมให้ใช้กระบวนการของสุขภาพเนี่ยนะในการที่จะทำให้เกิดการดูแลที่ดีขึ้นเราอาจจะมี การท่องเที่ยวที่ เรื่องของการสปา มีเรื่องของแพทย์แผนไทยเข้ามาแล้วทำให้เกิดรายได้กับประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของอาหารต่างๆที่ดูแลสุขภาพกับประชาชนแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็สามารถสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นได้นะครับและสุดท้ายคือการเพิ่มการเข้าถึงบริการของประชาชนไม่ว่าจะเป็นโรคที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับอย่างเช่นเบาหวานความดันนะครับหรือโรคที่เป็นโรคแบบฉุกเฉินนะครับให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและทันท่วงทีครับ
สานต่อปณิธาน เร่งรัดนโยบาย พัฒนาศักยภาพ บทสรุปของการเริ่มต้นที่อสม ทุกคนพร้อมใจร่วมประสานเพื่องานบริการของประชาชน
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบทสรุปความสำเร็จในเรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนฮะที่งานอสมฮะในงานการจัดการบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิครับซึ่งถือเป็นรางวัลความสำเร็จของทางอสมนะฮะที่ได้ทำหน้าที่มาตลอดระยะเวลาในการทำงานนะฮะที่มีการเข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ